น้องอีกไปแล้ว
ใช้ชีวิตหนักๆมีรักอยากให้คนไกลอยากให้รักฉันอย่างที่เป็นฉันโดนลุมนี่หว่าอะไรวะ
โอ้ขอบคุณพี่แบงค์
นู่ไตเติ้ล 1,000แล้วนู่
รักเธอมาก รักเธอมากที่สุด
สู้พี่เวทก็ไม่ได้ไหม
แต่มันก็ต้องเปลี่ยนไป
อะไรอะ
วันนี้ฉันจะจากไปฉันขอไปเป็นตัวเอง
โกโก้ค่ะ
จากวันนี้
ผมซื้อของมัน
และต่อไปฉันขอไปเป็นของตัวเองจบ ตามทะเลนของ
คุณสี่คนเดียวเลย
เอากีตาร์ดูอยู่เหรอ ช่วยเขาด้วยทุกคนเขาไม่อยาก
กีตาร์อยู่ไหน
ช่วยได้เลยแต่ตัวเองนำอยู่นั่น
เออ
ซึ่งน้องไม่ใช่มีอะไรกับเขาทีอ่ะ
ใช่ ขอบคุณพี่ใหม่ครับขอบคุณครับ
โอ้ของเมฟมาทีเดียว
แม่ยกน้องไปไหนหมดนะ วันนี้ไม่ไปหาเต้าหู้เหรอไปหามาแล้วค่ะ
ขอบคุณพี่เมย์สาวิตรีครับ ขอบคุณพี่เมย์ครับ
ได้
ใครเบื่อโซเชียลก็ให้เลี้ยวมาทางนี้
แอปที่มันเป็นซาวที่เขาเอาไว้กดในนั้นคืออะไรวะ
ใครเบื่อโซเชียลก็ให้เลี้ยวมาทางนี้ ใครเบื่อโซเชียลก็ให้เลี้ยวมาทางนี้ไตเติ้ลมีของฟรีให้ทุกคนรับชมกัน
โห
เป็นโสดคนโสดมันโคตรเหงามาดูของเรากันแล้วกัน
อ่า
เอาเบอร์มันมันฟังเพลงก็มา
กีตาร์ต้องขึ้นมา
ใครเป็นเลสอ่ะ
ขอบคุณพี่เมย์สาวิตรีครับ ขอบคุณพี่เมย์
อึ้งไปดิ มันเลยพี่แบงค์
ขอบคุณพี่ใหม่
พี่ไม่ขอลูกชิ้นคำ
หืม
ที่เงินทองไม่ตา
ไม่ลูกชิ้นคำมันเป็นแบบเนี้ยไอ้พวกเนี้ยไอ้คำเนี่ยคำเนี่ยคำ
อ๋อไม่ใช่พี่แบงค์นี่หรอกคนละแบงค์กัน อ่า
อยู่ขายเหรอ
อืมไม่ใครเป็นน้องเลยขอบคุณค่ะที่ดีเอ็ม
อยู่ขายเหรอ ขายเหรอ
ไปพี่ตาเปา
ใครเบื่อโซเชียลก็ให้เลี้ยว
เปิดเทสเหรอ ไม่ของพี่
อุ้ยหนูเปย์พี่ฟิวตั้ง 20 อ่ะ
มาทางนี้ แต่เธอมีของฟรี ให้ทุกคนรับชมกันเป็นคนโสดมันโคตรเหงามาดู
ไม่เห็นจะขอบคุณเลยอ่ะ เสียใจว่ะ ของพี่ฟิวดิ
ถ้าโสดมันโคตรเหงามาดู
พี่ฟิวกีตาร์ว่าเสียใจอ่ะ
เรากันแล้วกัน รับประกัน
ฮะ
ก็เบอร์มันมัน
กีตาร์เสียใจ
เสียใจเรื่อง
เปย์คาทาไปตั้ง20
เงาเงา
เสียใจเรื่อง
อะไรดีใจ ดีใจด้วยมัน
เงา เอา
สั่งจ้าสอบพี่สองไม้
พี่เปรี้ยวน้องอีไป อ๋อ
เมื่อกี้อันคือกอดปีเก้พร้อมมันไหม พร้อมหมดเหรอ
มึงพูดมาดิ
โอ้ยเมื่อไหร่โอ้ยจะทำได้เลยอ่ะเมื่อไหร่โรงเรียนจะปิดแต่ว่าขอเจ้าสอบกับผม แม่หนังสือเตี้ย
มึงอยู่ในจุดโรงเรียนก็
ฮะ
อยู่ในจุดนักเรียนก็
ไอ้วิวาเลย
อยู่ในชุดนักเรียนกันเปล่า
เนี่ย
ว่าจุดเปลี่ยนไหม
มันจุดว่าง
เออ อะ
ไม่อาบน้ำที่บ้านนี้นักเรียน
เออไม่พออยู่นี่ทุกคน
ก็เอาไปด้วยดิ ยากตรงไหนอะ
เอาไปไหนพูดง่ายตบ
มาเหอะ อย่าพูดเยอะ
ถ้าไม่
อย่าดีแต่ปาก
แหมถ้าโดนบินขึ้นมาไม่ใช่รับผิดชอบด้วยกันนี่
มึงก็ได้
เจมส์ นี่ เอาเกี๊ยวสี่ไม้ค่ะ
โอ้กีตาร์กินเยอะว่ะสัตว์
โอเคค่ะ
โอ้ยอ้วนตาย
แค่นั้นครับเพราะว่าเพิ่งสั่งยำไปเมื่อกี้
โอ้ยอ้วนตายเลยกีตาร์
ฟัง
โทษทีเสียงอังเปาไม่ใช่เสียงกีตาร์
ฟังเออเจ๊ไอ้เปา
โอเคนะ ครับครับครับ
จะจำได้นะ
อืม
หาเรื่องกลัวหล่อเลยค่ะ
อืมนูเซงกีตาร์
อะไรอ้วน
หาเรื่องตลอดเลย
อะไรอ้วน
เจ๊เจ๊
ไอ้ยะ
เหี้ยนะ
เจ๊กีตาร์เนี่ย
ทำไมพี่เบสชอบแซววะ
ซอ
พี่เบสเขาไม่ใช่ชอบแซวค่ะเขาชอบ
เจ๊เจ๊
ซอ
จริง
ซอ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 กีตาร์
ครับ สมายถามเจ๊ที่ว่ากดรับโล่ยังไง
เคย รักกัน แล้วจะไม่รักได้อย่างไร
เจ๊กีตาร์
ๆเจ๊ไหน
เรื่องจริงมันมีอยู่ว่าเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องตลกที่จะพูดกันเอามาตลกกันสนุก
เรามีคอนเสิร์ตวันไหนล่ะนี่
ที่ย่างกี่บกใบใสยันดงพงไป
เออ
ที่ใจเจ้า
26
เออ
หงทา ขอบคุณพี่มงครับ
มีคอนเสิร์ตวันไหนล่ะนี่
มึงเคยข้ามแก้วปะ
มีคอนเสิร์ตวัน
เปา
เป็นผู้สอง
อีพก
เคยข้ามแก้วปะ
เออ
เปา
อีพก
เคยข้าม
กี่บอกที่ไหน
อีพก
แก้วปะ
กี่บอก
ตีที่ชน
เออแบบนี่กูนี่เป็นประเภทที่แบบ
โอเค
อยากกัดอะไรอะ
ตีชน
โอเค
แบบอยากกรอบกรอบอะเหมือนที่กูเคี้ยวน้ำแข็งอะมึงนั่นแหละมันขั้นแขวอะ ภาษาอีสาน
เจ้าไหน
แค่ต้องย้อน
เขาเรียกว่าขั้นแขว ทำไมพออยู่ในไลฟ์นี้ถึงหน้าบวมจังวะ
ไปฉีดหน้ามาไง
พักค่ะ ไม่เคยฉีดหน้าไม่เคยทำอะไรเลย หน้าพ่อแม่ให้มาค่ะ
จริงเหรอ
ไม่เคยฉีดไม่เคยเติม
จริงเหรอ
ไม่เคยเสริม ไม่เคยแต่ง
จริงเหรอ
ทำไมคิ้วยาวจังเลยอ่ะ
จากเสียงไปใจเดินดง
ทำไมขนตายาวจังเลย
ปกติค่ะ คิ้วเหลือแค่นี้ค่ะ
เอ้ยทำไมขนตายาวจัง
จริงเหรอ
คิ้วเหลือแค่นี้ก็ดีแล้วดีกว่าไม่เหลือ
ทำไมขนตายาวจัง
จริงเหรอ
ทำไมเขียนคิ้วเหรอ
คนตานี้พ่อต่อให้พ่อเป็นคนทำให้ค่ะ
ทำไมเขียนคิ้วเหรอ
ไม่ได้เขียน
ทำไมแต่งหน้าเหรอ
ไม่ได้เขียน ไม่ได้แต่งค่ะ
เอ้ยทำไมแต่งหน้าเหรอ
ไม่ได้แต่งค่ะ
ทำไมแต่งหน้านอนเหรออุ้ย น่ากลัวจังเหรอ
ไม่ได้แต่งค่ะ น้ำยังไม่ได้อาบที่
อุ้ยมกจัง
เหม็นมากเลยเหม็นอะไร
เริ่มแล้วเริ่มมนนะพวกกูละ
มากเลยทำไมมินมาบ้านเลยอ่ะ
อะไรอะไร ไม่ต้องพูด
พูดไม่ออก
ไปใส่เดินดง
ไม่จ้ะ
พี่ไม้หนูติดเพลงนี้อ่ะ
ใจเจ้าวนเธอ
โอ้ย
คุณเบนนี่เตรียมออกไปหาสาวแล้วดูรู้เลยค่ะทุกคน
ทำไมอ่ะ
อย่าให้ผมพูด ผมรู้หมด
ผมก็รู้หมด
พูดมาสิ
ทำไมวันนั้นคุณ
รู้อะไรพูดมา
ทำไมวันนั้นคุณไปอ้วกในผับอ่ะ
ฮะ
กีตาร์
คุณทำไมคุณไปอ้วกที่ไหนมา
ไม่เคยค่ะ อะไรอ่ะ
พี่ไม้เต้นเพลงนี้มา ทุกคน หนูกับพี่ไม้กำลังหาเพลงนี้
เลดี้เป็นชื่อเป็นเดอะซิกนะ จริงใครว่า เดอะซิกนะซิกนะไม่ใช่เดอะซิกเดอะซิกซ็อกอะไรเดอะซิกเดอะซิก
ดูหน้าพี่เติร์ด แหมถ้าเป็นเปิดเพลง อุ้ยโหลดมาแล้วหนึ่ง มาหนูกดให้มา
พี่ไม่โหลดในไหนอ่ะ
มาพี่ไม้หนูจะเป็นคนคุมซาวให้
มึง เฮ้ยมันเล่นได้บางอันน่ะ
อือใส่ปวละเตละปันละวัน
มึงเขาโหลดในไหน
ทำอะไรกัน ไลฟ์สด
มันต้องเสียตังค์อ่ะ
ไลฟ์สดครับ อันเดอร์จี
หยุดลูกหยุดหยุดหยุดลูกหยุด
เบรนทีม
อุ๊บอุ๊บ
นี่พี่ไม้มาของหนู
เฮ้ย ไม่ได้แล้วมันต้องเสียตังค์แล้วอ่ะ
เยอะอะไรเยอะ
น้องยังไม่อ่านหนังสือเย้ย
บ้า
น้องชอบ
บ้าไม่เลย
สี
นั่นแอปไหนอ่ะ
โอ้ย
หนูโหลดเสียงมา
โหลดมาจากไหน
ใจประสงค์เอ้ย
เมื่อ ครับเนี่ย เลยมา15 นาทีแล้วเนี่ย
ไปเลยไปเลย
ฮ่าฮ่าแพ้แน่เลยอ่ะ
ทำไมอะเพิ่งลงบีเคนะ เพราะอันนี้ยังไม่ครบโอ้ย
พี่มีลงเพลงแล้วเหรอ
ตำส้มตำขอบคุณค่ะ
พี่มีลงเพลงแล้วเหรอ
อะไรพี่ฟังต้นฉบับ
เอาให้กิดให้เติ้ลเหรอ เอาให้เติ้ลเหรอ โอเค number one
กีตาร์พี่ฟังต้นฉบับ
กีตาร์โหลดมาจากแอปไหน
อ๋อ ตั้งใจหา
ต้องเตรียมมา
ครับ
พี่จะไม่ฟังแล้วเวอร์ชันมินิกีตาร์เพราะว่าไม่ปล่อยให้
ขอบคุณที่ให้
พี่ขอบคุณพี่มงนะครับผม ไม่ปล่อยให้ไม่ฟัง กอดออกบาร์ไปเลย
พี่ฟิวทำเสียงนี้ทำเสียงนี้ ไม่เหมือนทำเสียงนี้
เยี่ยทำได้
เอ้ ย
ตลกเหรอตลก
พี่ฟิวทำเสียงนี้ เอ้ยได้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 
ตลกอุ้ยตลก ตลกมากเลย
เขาเล่นกับพี่ฟิวสองคนค่ะ
โอ้ตลกตลกมากเลย
เขาเล่นกับพี่ฟิวแค่สองคนค่ะคุณไม่เกี่ยว
มากตลกตลกตลก
What you do? Where you at?
น้องชมพู่
แสดงเราทันหยุดฟังเลยเพลงนี้
มาแต่นเลยป้าแตน
เต็ม
ไม่ต้องพูด
เออตอนนี้ไม่เหมือนป้าแตนแล้วเหมือนคนในติ๊กต็อกชื่ออะไรวะ
เหมือนแล้วแล้ว
ชื่ออะไรวะ ที่เป็นคนดังที่อยู่กับพี่ป้อมอ่ะชื่ออะไรนะ
อย่าหาเหมือนตาพักก่อน
ไม่นะเหมือนจริงเหมือนจริงเหมือน
ไม่อยากเหมือนใคร
เหมือนเหมือน
ไม่อยากให้ใครเหมือน
ครับเมื่อคืนสนุกครับผม
เหมือนนี่เหมือน
ไม่เหมือน
ไม่อยากให้ใครเหมือนแล้วต่อคนตาทำไม ก็เหมือนกันทุกคนแหละ
ต่อก็ไม่เหมือนไม่ต่อก็ไม่เหมือน
กัน พี่ไข่ดาวพี่ไอ้ไข่ดาวไข่ดาว
ไม่เหมือนแน่คนละคนกันนี่อย่าเอาไป มันไม่เหมือน
เออพี่หญิง ชื่อหญิงชื่อหญิงคนนั้นชื่อหญิงเหมือนเหมือน
ไม่ใกล้เคียงกันเลยค่ะไม่ใกล้เคียงกันเลยสักนิดเดียว
ลองลืมตาแล้วก็เอาปากลงข้างล่างดูเหมือน
พี่ฟิวเรามาทำอะไรทีเนี่ย
นั่นไง
ไม่ใช่ ให้เห็นแบบเนี้ย
ไม่รู้
ให้ เอาลง
กูก็ลืมตาอยู่ตลอดแม่ไหนบอกให้เราให้ลืมตา
เอาลงอีก เอาปากลงเอาปากออกไปเลย
ทำไม
ให้เห็นแต่
ทำยังไงแล้วก็ทำให้ดูสิอะ
โอ้สวัสดีพี่ลูกบวยครับผม
ทำได้แบบนี้เอาแค่นี้ให้เห็นแค่นี้ เออเหมือนทุกคนว่าเหมือนเหมือนเหมือนไหม
ไม่เหมือนค่ะ
ไข่ดาวป่าเพื่อนใช่ใช่ไข่ดาวป่าเพื่อน
เหมือน
พี่ฟิวเอาอีกเขาเอากับเขาอีกคนแล้ว
ทำไม
ยิ่งยิ่งเลยมัน
เหมือนใจเลย
ทำไม
นี่ก็บอกว่าเหมือนหมดเลยนี่เหมือน
ทำไม
ไม่เหมือนว่าไงเติ้ลนี่ก็เรียกทิ้งเรียกขว้างเราก็ฮ่าฮ่าฮ่าไป10
เหมือน
รอบไม่พูดสักที
ปีที่
เออด่าไปเลย
สมัยเคยร้องไห้ไหม
ไม่เคย
ปีเจ็บเลว
เด็กๆมันแบบใหญ่ที่มี
ไม่เคย
ทำไมเคยแอบร้องไห้ไหม
พี่ไม้พรุ่งนี้พาหนูไปเจาะขนตาหน่อย
ไม่เคยค่ะ
เอาจริง
พี่แป้งพรุ่งนี้หนูเจาะขนตา
เอ้ยไอ้บอกกีตาร์
ทำไมเคย
จริงไหม
อะไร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 คุณ
บอก
ตาตาเกีย
กีตาร์ไป เขาเรียก
เอายามาทาหน่อย
กีตาร์เบสบอกว่า เขาเรียกใครเรียกก็ไม่รู้
ไปโรงเรียนพรุ่งนี้
อ๋อไปโรงเรียนพรุ่งนี้เบสบอก
ร้องเพลง12เดือนหน่อยเอาเสียง
อารมณ์แล้วตอนเรายิ้ม
ปวดท้องจังพรุ่งนี้
กีตาร์ เออไม่ใช่พูดผิด
มกราคม
ทำไม
ไม่ไหวแล้ว
ทำไมไม่เคยร้องจริงเหรอ
ก็พรือ
คนเรียกกู
อีเต็ด
จริง
ทำไมรู้อยู่แก่ใจ
ไม่เคยร้อง
ไม่แชทไม่แชทไม่เคยจริงๆไม่เคยไม่เคย
หลังห้องน้ำ หน้าห้องน้ำ หลังประตู
ขอบคุณ ให้ใครวะ
ตอนไหนอะ
ตอน EP 3
ตอนนี้ อย่ามองข้ามฉันนะ
สาวสาวนุ้ยสายเปย์
ขอบคุณแม่จิ๋มครับ
สาวนุ้ยสายเปย์ตอนสาวนุ้ยสายเปย์
ไม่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 เคยไม่เคยไม่เคย
เคย ที่ไปแอบดูอยู่
ไม่เคย
ขอบคุณแม่จิ๋ม
ไม่เคย
ขอบคุณครับเคยเนอะ
ไม่ จริงทำไมจำไม่ได้เหรอทำไมเป็นร้องอยู่
ขอบคุณครับผม
ว่าถึงเต้นไม่ได้ทีถึงจัดแล้วเหรอ
ไม่อันนี้ทำไมจำไม่ได้ทำไมไม่ยอมรับความจริง
ขอบคุณครับ
แม่จิ๋มมันเหลืออีกประมาณ 4 คันมันจะครบ9 คัน
ทำไม นี่ทำไมจำไม่ได้เหรอทำไมไม่รับทำไมจำไม่ได้เหรอทำไมไม่รับ
จ๊ะ
จะไป
ความจริง
เดี๋ยว
จำไม่ได
แม่จิ๋มเห้ลือคันเดียวเหลือคันเดียวโอเคขอบคุณครับแม่จิ๋ม
เชื่อเราจะ
แม่จิ๋มขอบคุณครับ แม่จิ๋มขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ทำไมอย่าเพิ่งออกนะเพราะว่ามันไม่ครบ15 นาทีที่
โอ้
โอ้ขอบคุณครับไม่มีหรอกขอบคุณครับ
ไม่อะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้
เอ้ยเราร้องทำไมแต่เราลองร้อง
ไม่พีเคอย่างนี้ไม่ร้อง
ไม่จริงเหรอ
ไปทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย ต้องไปทำ
โอเคโอเคโอเค
แล้วพีเควันนี้มันนับเวลาไหม เวลาไหม
รอติดตามนะ
อย่าเพิ่ง
ขอบคุณ
เฮ้ยพี่ฟิวกล้องอย่างซูมอะ
อย่าเพิ่งออกกันหมดนะเพราะว่าผมยังไลฟ์ไม่ครบ15 นาทีเลย
อะไรนะ
กล้องอย่างซูมอะ